ข้าวที่เราเหลือแต่ละครั้งนี่เราไม่ต้องทิ้งนะครับ ข้าวบูดข้าวเก่าข้าวอะไรก็แล้วแต่ที่เราเหลือนี้เราสามารถที่จะแปรสภาพไปเป็นปุ๋ยได้เลย วันนี้ครูม่อนก็จะพาท่านผู้ชมมาทำหัวเชื้อ เพื่อที่เราจะนำไปใช้ ในการไล่แมลง และก็ป้องกัน พวกเพลี้ย นะครับและก็เชื้อราต่างๆนะครับโดยใช้สิ่งที่อยู่ในครัวเรือนของเรานั่นเองนั่นก็คือ ข้าวนะครับ ที่เหลือจากการรับประทานแล้วนะครับที่จะแปรรูปข้าวเหล่านี้มาเป็นปุ๋ยมาเป็นธาตุอาหารให้กับพืชและก็ส่วนหนึ่งนั้นเมื่อเราใช้ ควบคู่กันกับน้ำหมักชีวภาพนะครับมันก็จะทำให้ดินนั้นปลดปล่อยธาตุอาหารและก็เมื่อเราลดลงดินลืมก็จะทำให้ต้นของเรานั้นแข็งแรงสมบูรณ์มีความสามารถในการป้องกันเชื้อราและก็ในการกำจัดแมลงที่จะมารบกวนต้นทุเรียนของเราซึ่งมันก็มักจะเกิดขึ้นในฤดูร้อนในฤดูร้อนนี้แมลงที่เป็นปัญหาสำหรับเรา ก็คือพวกเพลี้ยไฟไรแดงหนอนเจาะลำต้น นะครับน้ำหมักเหล่านี้ก็จะมีประโยชน์ในการไล่แมลง พวกกำจัดพวกเพลี้ยไฟไรแดง และก็เชื้อรา นะครับ ซึ่งมักจะระบาดในช่วงหนาวช่วงร้อนหรือช่วงแล้งของเรานั่นเองนะครับและสิ่งสำคัญอีกช่วงหนึ่งก็คือมันก็จะมีมอดเจาะลำต้นนะครับแล้วก็ด้วงปีกแข็งเจาะลำต้นและอะไรพวกนี้ทำให้เกิด ต้นทุเรียนของเราเสียหายจนถึงตายก็มีนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราจะสามารถใช้ป้องกันได้นั่นก็คือน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งเราก็จะใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีและอย่างอื่นนะครับแต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยน ข้าวที่เหลือกินเหลือใช้นี้ ให้เป็นหัวเชื้อสำหรับการที่เราจะไปทำน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ ซึ่งก็จะใช้ควบคู่กันกับ น้ำหมักชีวภาพหลายท่านก็คงมีอยู่แต่ไม่รู้จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะครับวันนี้ก็จะเป็นตอนที่1สำหรับการทำหัวเชื้อนะครับอุปกรณ์ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับก็คือ ข้าวเก่าที่เหลือกินแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ข้าวบูดนะครับอันที่สองก็คือ ข้าวหมากนะครับ แป้งข้าวก็คือจะใช้แป้งข้าวหมากก็ได้หรือจะใช้ข้าวแช่ลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับที่เขาทำขายกันลักษณะนี้นะครับ และก็มีน้ำ เปล่าน้ำสะอาดนะครับอาจจะเป็นน้ำประปาก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือน้ำตาล ทีนี้วิธีทำนะครับเราก็จะใช้ถังครับหนึ่งใบจะมีฝาปิดก็ได้ไม่มีฝาปิดก็ได้นะครับเราก็จะนำข้าวที่เหลือนี้ ไปใส่ในถัง ครับเช่นข้าวนี้ติด กับก้นหม้อ นะครับเราก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาข้าวที่ได้นี้ก็ไปใส่ในถังนะครับในลักษณะนี้ ปริมาณน้ำหรือปริมาณสารเหล่านี้การกะประมาณเอานะครับไม่มีการชั่งวัดตวงแต่ประการใดนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ตรงนี้ท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นว่ามันมีน้อยนะครับแต่ว่าเราสามารถเติมข้าวเติมน้ำ ทุกๆวันได้ทุกครั้งที่มันเหลือเราก็มาเติมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วสิ่งสำคัญก็คือเติมน้ำให้มากนะครับเพราะว่า เวลาที่ข้าวเราเหลือแล้วเราก็สามารถที่จะโยนข้าวเหล่านี้ไปในถังที่เราแช่นี้ได้ทีนี้ถังข้าวตรงนี้ ถ้าเราทิ้งไว้ในน้ำลักษณะนี้มันก็จะมีการบูดเน่านะครับเราก็จะใส่จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ลงไปอันนั้นก็คือ นะครับข้าวหมากนะครับถ้าไม่มีก็ใช้แป้งข้าวหมากก็ได้นะครับเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้าหาการหาซื้อนั่นก็สะดวกสบายนะครับถ้าไม่มีก็สามารถ ที่จะหาซื้อได้ใน 7-Eleven นะครับต่อไปเราก็จะใช้ น้ำตาลทราย จะเป็นขาวเป็นแดงเป็นอะไรก็ได้หมดนะครับการใส่น้ำตาลทรายนั้นใส่เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับเราจะใส่ปริมาณเล็กน้อยนะครับ 3-4 ช้อนแค่นั้นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเราใส่แล้วน้ำตาลที่ใส่ลงไปนี้ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ทีนี้ตัวที่เป็นจุลินทรีย์หลักของเราก็คือจุลินทรีย์ที่ได้จาก ข้าวหมากนะครับ เป็นลักษณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทิ้งไว้ลักษณะนี้เช่นนี้แหละครับผู้ชมในระยะเวลา5วัน7วัน มันก็จะมีฟองเกิดขึ้นแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นฝ้า มันก็จะมีราเกิดขึ้นนะครับราที่เกิดขึ้นก็จะเป็นราสีขาวซึ่งเป็นราดีมีประโยชน์ ซึ่งเราก็จะนำไปใช้พัฒนาต่อไปในขั้นที่2ก็คือนำไปทำเป็น น้ำมะพร้าวเทียมนะครับซึ่งผมจะนำคลิปต่อไปวันนี้เราก็จะ นำเสนอตอนทำหัวเชื้อนี่ก่อนเนื่องจากว่าเวลาทำหัวเชื้อเนี่ยมันจะทำให้การทำน้ำมะพร้าวเทียมเนี่ยสะดวกง่ายดายขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากทำน้ำมะพร้าวเทียมเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปใช้เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูหัวเชื้อที่หมักแล้วได้ที่นะครับซึ่งผมทำไว้แล้วลงหน้าดังนี้นะครับเมื่อเราทำไปนานๆแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นฟองนะครับฟองอากาศที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็คือจุลินทรีย์ทำงานเต็มที่แล้วตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีฟองอากาศเกิดขึ้นใช่ไหมครับนี่คือจุลินทรีย์ทำงาน ก็จะทำให้เกิด ฮิวมิกฮิวมัสเกิดขึ้นเป็นปุ๋ยนะครับ เสร็จแล้วตรงสีเขียวๆดำสีเขียวๆเหล่านี้ที่เกิดรอบถังนี้ก็คือเชื้อราไตรโคเดอร์มาซึ่งช่วยป้องกันโรคเน่ารากเน่า และก็ โรคราใบติดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นและจะใช้ตอนฤดูหนาวก็คือพวกราน้ำค้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้พวกนี้ชีวภัณฑ์เหล่านี้ใช้ในการป้องกันไม่ให้เกิดราน้ำค้างหรือเชื้อราที่เกิดขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงที่ท่านผู้ชมเห็นสีเหลืองๆเหล่านี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ เนื่องจากว่า ตอนที่ ทำขนมตาลนั้น เวลาเรายีตาลเรียบร้อยแล้ว เอาเนื้อของมันไปแล้วก็น้ำที่เกิดจากการหมักหรือจากการบีบออกมาที่เราเหลือใช้นั้นนะครับ ก็สามารถที่จะ นำมาแทนหรือนำมาแทนข้าวหมากได้เช่นเดียวกัน หรือลูกแป้งข้าวหมากได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนั้นก็มียีสต์ธรรมชาติอยู่ หรือท่านจะใช้ยีสต์ทำขนมปังก็ได้นะครับเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะที่ถูกต้อง หลังจากที่เราได้หัวเชื้อเหล่านี้เรียบร้อยแล้ว ก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ การทำน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ คอยติดตามตอนที่ 2 ต่อไปนะครับ